โอเค สวัสดีครับผมหล่อพอเพื่อนและน้องใหม่ทุกคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่บ้านหมีนะฮะผมวันนี้จะเป็นคลิปการแก้ปัญหาชั่วคราวนะฮะผมเป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นสำหรับผู้ที่ไม่สามารถที่จะเปิด Emulator พี เอส สาม หรือ RPCS สาม นะฮะผมก็ถ้าใครอยากรู้ว่าวิธีการดาวน์โหลดนะฮะผมและดาวน์โหลดทำยังไงนะฮะผมไปดูคลิปข้างต้นเนาะพี่หมีทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนให้แล้วนะครับผมโอเคนะครับผม RPCS สาม เนี่ยจากที่พี่หมีไปลอง test มาแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนบอกว่าเปิดแล้วระบบไม่ทำงานนะผมเกิดฟังก์ชัน Error ขึ้นนะครับผมแล้วก็จะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้ โอเคนะ เพราะฉะนั้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าสาเหตุหลักมันคืออะไรกันบ้างนะครับผมโดยหลักการแล้วเนี่ยพี่หมีคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของระบบปฏิบัติการที่ไม่สามารถลิงก์กับตัวระบบของการ์ดจอของเพื่อนๆได้นะครับผมซึ่งในตอนนี้นะครับผมพี่หมีกำลังหาวิธีในการแก้ไขอยู่นะครับผมแต่ว่าเรามีวิธีในการปรับระบบมันให้สามารถกลับมาเล่นได้ก่อนนะครับผมโอเค วิธีการเป็นยังไงไปดูกันเลยขั้นตอนแรกนะครับผมเราก็เปิดระบบนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาที่กลับไปตรงนี้กันโอเคแล้วก็เปิดตัวของเครื่อง พี่พี่มาหน่อยสิครับพี่อ้าวไม่ติดอืม โอเคมาถึงนะครับผมเราก็เปิดตัวของเครื่อง RPCS สาม หลังจากที่เราดาวน์โหลดครบแล้วใช่ไหมซึ่งตอนแรกนะครับผมมันอาจจะไม่มีเกมหรือมีเกมก็ได้ในส่วนส่วนนี้นะครับผมในจุดจุดนี้นะครับผมถ้าเรากดปุ๊บนะครับผมอันนี้จะให้ดูก่อนนะอันนี้ที่มีกดนะครับผมแล้วมันเล่นได้อ่าอันนี้เล่นได้เล่นได้เลยนะครับผมสาเหตุที่เล่นได้เนี่ยนะครับผมพี่หมีเจอประสบการณ์แบบเดียวกับเพื่อนๆนะเดี๋ยวทำให้ดูก่อนนะครับผม เจอปัญหาแบบเดียวกันนะ โอเค ปัญหาที่เกิดขึ้นปุ๊บจะเป็นแบบนี้ฮะ นี่ครับผมมันจะเกิดลักษณะหน้าตาแบบนี้ขึ้นมามันจะบอกเหมือนกับว่าตัวของระบบ RPCS สาม นะครับผมตัวของ Fatal to Error ซึ่งพี่บีลองไป test มาแล้วก็ไปลองถามแล้วก็หาข้อมูลมาหลายจุดมากซึ่งข้อมูลมันไม่ตรงเลยสักจุดนะฮะผมสำหรับไกด์ที่เขาให้ไปทำมานะครับผมแต่การประมวลผลตรงนี้พี่หมีเชื่อว่ามันน่าที่จะเป็นตัวของการ ประมวลผลที่ผิดพลาดระหว่างตัวของ Emulator เพราะว่าตัวของ RPCS สาม เนี่ยมันจะเป็นระบบที่อยู่ในขั้นตอนการพัฒนาระหว่างเอาตัว Emulator นะผมพูดง่ายๆก็คือเอาเครื่อง PlayStation สาม มาใส่อยู่บนคอมพิวเตอร์ของเรานะครับผมซึ่งบางเพื่อนเพื่อนๆบางท่านนะครับผมจะเกิดฟังก์ชันนี้มันมาจากการ anti ของระบบคอมพิวเตอร์ของเรานะครับผมหรือระบบการสั่งการของการ์ดจอไม่ตรงกับตัวของ RPCS สาม มันจะทำให้เกิดการรันที่ Error นะครับผมหลังจากที่เราเจอตัวนี้ปุ๊บใช่ไหมพอเรากดโอเคปุ๊บมันจะ refresh หายไปทันทีนะครับผมตัวนี้มันจะค้างแบบนี้สักแป๊บหนึ่งจากนั้นมันก็จะปิดไปเองแบบนี้เลยนี่อันนี้คือทำให้ดูเลยนะครับผมแล้วพอเราเปิดมาใหม่นะครับผมบางคนก็เกมหายหรือบางคนก็ error ไปเลยก็คือกดปุ๊บกดเข้าไม่ได้เลยก็มีเหมือนกันนะครับผมถ้าใครกดปุ๊บแล้วกดเข้าไม่ได้แบบพี่หมีแบบนี้นะครับผมแนะนำให้ไปโหลดใหม่นะครับผมแล้วมาติดตั้งอีกรอบหนึ่งนะครับผม ทั้ง สอง เวอร์ชันนะครับผมทั้งเป็นเวอร์ชันที่ลงให้กับเครื่องของ Windows อ่าไม่ต้องบอกว่าลงให้กับเวอร์ชัน Windows ทั้ง หก ทั้ง เจ็ด หรือ สิบ จะเป็นแบบเดียวกันนะครับผมสำหรับบางท่านนะครับผมเพราะฉะนั้นในส่วนส่วนนี้นะครับผมพี่หมีจะมีวิธีการแก้ไขอยู่ สอง จุดเท่านั้นนะครับผมเป็นการแก้ไขเบื้องต้นนะเบื้องต้นนะฮะผมซึ่งเราจะต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมว่าจะมีการพลิกแพลงหรือพัฒนาในส่วนส่วนนี้มากน้อยขนาดไหนแต่รับประกันว่าเล่นได้แน่นอนนะครับผม โอเคเรามาถึงตรงนี้นะครับผมเพื่อนๆให้สังเกตตรงนี้นะครับผมบริเวณของส่วนที่เป็นของหน้า emulator ในส่วนส่วนนี้นะครับผมเพื่อนๆจะเห็นคำว่าตัวของ config อ่า configuration อ่าตัวนี้นะครับผมให้เรากดไปหนึ่งครั้งนะครับผมตัวนี้จะเป็นระบบปฏิบัติการของตัว Serve หรือตัวของ emulator ของเรานะครับผมมันก็จะมี ซี พี ยู จี พี ยู ใช่ป่ะให้เราเลื่อนไปที่คำว่า จี พี ยู นะครับผมซึ่งในตรงนี้นะครับผมมันก็จะมีตัวของ choice ด้านบนเนี่ยที่เห็นอยู่นะครับผมเนี่ยมันขึ้นอยู่ใช่ป่ะซึ่งถ้าอันแรกก็จะเป็น ซี พี ยู ตัวนี้นะครับผมให้ปรับระบบระบบเนี่ยอยู่ที่ประมาณนี้นะครับผมเป็นแบบนี้เลยนะครับผมและมันอยู่ที่ตัว จี พี ยู ฮะ จี พี ยู นี่เป็นส่วนที่สำคัญมาก อันนี้คือหน้าต่าง Settle นะครับผมหน้าต่างหลักเนี่ยนะครับผมเราจะสังเกตว่าจะมีคำว่า Renderer นะครับผมซึ่งตอนแรกเนี่ยพี่หมีบอกว่าให้เราปรับไปที่ตัวของ Vulkan นะครับผมซึ่งมันจะเป็นการช่วยให้ใช้ตัวการ์ดจอ ซึ่งของพี่หมีก็เป็น NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ Ti ซึ่งพี่หมีลอง test มาแล้วนะฮะผมว่ามันไม่รองรับระบบนะฮะผมมันเลยทำให้ตัวของ Emulator นั้นนะผมเกิดการ Error ขึ้นกำลังหาวิธีแก้อยู่นะครับผมวิธีแก้ไขเบื้องต้นที่ทำให้เล่นเกมได้นะครับผมนั่นก็คือการปรับไปใช้เป็น OpenGL ครับผมซึ่งมันจะตัดตัวของ การ์ดจอออกนะครับผมในส่วนส่วนนี้แล้วมันก็จะใช้พี่บีจะไม่จะไม่มั่นใจว่ามันไปใช้ตัวของฮาร์ดแวร์หรือเป็นซอฟต์แวร์นะครับผมไปใช้ตัวนั้นแทนนะครับผมเสร็จแล้วเรากด Apply ก่อนหนึ่งครั้งด้านล่างทางขวานะครับผมแล้วก็กด Save ไปสังเกตนะครับผมถ้าเพื่อนๆปรับนะครับผมให้ปรับดูนะตัวนี้นะครับผมถ้าเป็นไปได้ปรับเป็น สิบหกจุดเก้า นะครับผมเป็นตัวหน้าจอให้เต็มนะครับผมส่วนตัวนี้นะครับผม Display นะครับผมให้เพื่อนๆนะครับผม ไปที่ตัว Display หกสิบ นะครับผมหรือจะสูงกว่านั้นนิดนึงก็ได้นะครับผมแต่แนะนำว่าให้เป็น Display หกสิบ เฟรมไว้ก่อนนะครับผมที่เหลือเป็น Auto นะครับผมส่วนตัวนี้เป็น Slow Weight นะครับผมตัวนี้เป็น Slow Weight นะครับผมอันนี้ก็เป็น Low หรือเป็น High ก็ได้ตาม Shader แต่ว่าถ้าเกิดว่าคอมมันขับได้ดีนะครับผมพี่หมีก็แนะนำว่าให้ไปเป็น High หรือ Ultra ก็ได้แบบนี้นะครับผมเสร็จแล้วตัวนี้นะครับผมให้กดไปที่ตรงกลางนะครับผมตัวนี้นะครับผม Multi Threads นะครับผมตัวนี้ก็เป็น Buff นะครับผม Addition Setting นะครับผม White Color Buffer นะครับผมติ๊กไปนะครับผม Stick อันนี้ Stick Rendering นะครับผมโหมดก็หมายถึงว่าบริเวณตรงนี้ทั้งหมดเราไม่ต้องปรับนะครับผมตรงนี้ถ้าเราปรับไปนะครับผมอย่างเช่นตรงนี้จะมีตัวของภาพหน้าจอ สิบใช่ป่ะอ่าหนึ่งสองแปดศูนย์คูณเจ็ดสองศูนย์อย่างนี้ใช่ไหมเราต้องมานั่งปรับให้ตรงกับของอ่าการ์ดตัวของไม่ใช่หน้าจอต้องบอกว่าหน้าจอเราไม่ใช่การ์ดจอแต่เป็นหน้าจอของเราอย่างเช่นเห็นป่ะหนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งแปดศูนย์แบบนี้ใช่ไหมครับผมเราไม่ต้องเรากด stick ตรงนี้ไปเลย มันก็จะ stick ให้เราไปเลยนะครับผมในบริเวณนี้ง่ายดีนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมติ๊กไปด้วยนะครับผม วี เอส นะครับผมส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาเรื่องของ ระหว่างหน้าโหลดมันจะมีคำว่า shader นะครับผมให้เรามาที่ตัวของ emulator ตรงนี้นะครับผมสังเกตอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจาก จี พี ยู ตรงนี้นะครับผมค่อยๆเลื่อนมา Audio นะครับผม ไอ โอ System Network Advanced และ Emulator นะครับผมมาที่หน้า Emulator เราจะเห็นหน้าต่างตัวนี้มันจะมีคำว่าติ๊กอยู่นะครับผมซึ่งมันจะมีคำหนึ่งว่าเขียนว่า show shader นะครับผมเดี๋ยวพี่หมีให้ดูนี่นี่ตัวนี้ นี่นะครับผมมันจะมีคำว่า show shader นะครับผมให้เราติ๊กออกไปนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเกมนั้นนะครับผมโชว์หน้า shader ด้านล่างทางซ้ายของเรานั่นเองนะครับผมเสร็จแล้วอย่าลืมกด apply ก่อนนะครับผมแล้วก็ทำการเซฟไป ทีนี้ขั้นตอนที่สองนะครับผมก่อนที่เพื่อนๆนะครับผม จะโหลด หรือจะเข้าเกมนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับผมมาติ๊ก นะครับผมบริเวณนี้ ก็คือเกมที่เพื่อนๆจะเล่นนะครับผมคลิกขวาหนึ่งครั้งนะครับผมมันจะมีคำสั่งนะครับผมว่า boost นะครับผม with custom configuration ตรงนี้อย่าเพิ่งกดนะครับผมสี่อันแรกอย่าเพิ่งกดนะครับผมให้เรามาที่คำว่า change custom นะ configuration นะครับผมมันจะมาหน้าตัวนี้เหมือนกัน แต่เพื่อนๆสังเกตจุดหนึ่งนะครับผมอันนี้ที่พี่จะให้อ่าพี่หมีให้ดูนะครับผมตัวของ setting นะครับผมมันจะเขียนคำว่า Resident Evil ห้า นะครับผม กดเหมือนกันนะครับผม เราก็มาดูเห็นไหมครับพอข้างบนมันก็จะเป็นตัวเกมนะครับผมตัวหน้านี้นะครับผม config ตัวนี้จะเป็นการควบคุมตัวของ emulator ตัวหน้าหลักของเขาในเกมเราต้องไปปรับด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมถ้าเราไม่ปรับตรงนี้จะไม่สามารถเล่นเกมได้นะถ้าเพื่อนๆมีปัญหาแบบเดียวกับพี่หมีนะอ่าก็ให้ลงมาที่การปรับนะครับผมปรับแบบเดียวกันเลย ปรับให้เป็นแบบเดียวกันเลยนะครับผมเห็นไหมให้เป็นแบบเดียวกันนะครับผมปรับแบบเดียวกันเลยนะครับผมส่วน emulator ตัวนี้ก็ปรับไปเช่นเดียวกันนะครับผมทำให้เป็นแบบเดียวกันนะครับผม จากนั้นนะครับผมจะให้ดูนะครับผมสมมุติพี่หมีจะเลือกเป็นเกมของ Resident Evil ห้า นะครับผมให้เรากด นะครับผม play ตรงนี้ก็ได้นะครับผมให้สังเกตบริเวณตรงหน้าต่างที่ขึ้นมา มันจะเขียนคำว่า OpenGL นะครับผมเราจะใช้การประมวลผลโดยใช้ จี แอล แทนการ์ดจอนั่นเองนะครับผมเล่นได้ไหมเล่นได้แน่นอนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเข้าเกมให้ดูนะรอแป๊บหนึ่ง โอเคมาแล้วนะครับผมดับเบิลคลิกนะครับผมก็จะเปิดเข้าหน้าจอหลักได้นะครับผม โอเค เสียงเบาเสียงหนักขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าไม่ได้ตั้งค่าของ เสียงเอาไว้นะครับผมก็สามารถเข้ามาเล่นได้ตามปกติเลยนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมแต่ว่าจะมีปัญหาอยู่จุดๆหนึ่งนะครับผม ด้วยความที่ตัวของเกมนะครับผมไม่ได้ขับด้วยการ์ดจอนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยความเร็วแล้วก็ความเสถียรของหน้าจออาจจะมีปัญหานะฮะผมแต่ confirm ว่าเล่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเล่นได้นะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องไปดู Compatibility นะครับผมตรงนั้นด้วยนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับผมอ่านี่ขออนุญาตกดข้ามเข้าไปในเกมเลยแล้วกันนะ อ้าวปะโทเฮ้เออนี่นี่ครับผม นะครับผมแบบนี้เป็นต้น นะเล่นได้ตามปกตินะครับผม กดได้นะครับผม
They didn't move like any zombies I've ever seen.
อย่างที่บอกนะครับผมเล่นได้ตามปกตินะครับผมแต่อาจจะมีแหลกบ้างนะครับผมอย่างที่เห็นว่าภาพมันอาจจะมีการแหลกนิดหน่อยนะครับผมอันนี้ก็ทำใจนิดนึงนะครับผมสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของตัว emulator ไม่รองรับ หรือพูดง่ายๆก็คือมันทำงานผิดระบบกับตัวการ์ดจอนะครับผม สมมติว่า ถ้าเพื่อนๆ อยากลงเกมใหม่แล้วมันมีปัญหาเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูยกตัวอย่างนะครับผมตอนนี้พี่หมีก็จะเป็นตัวของ Resident Evil ห้า ใช่ไหมแล้วก็เป็นเกมตัวของ Kamen Rider นะครับผม ตัวของ Battle Lightborn Genesis นะครับผมแล้วก็เป็น Gundam นะครับผม Full Boost นะครับผมสมมุติพี่หมีจะเปิดเกมใหม่ขึ้นมานะครับผมก็ให้เราทำการไปที่ตัวนี้เลยแล้วกดแบบนี้ก็ได้นะครับผม Open ตรงนี้ก็ได้นะครับผมหรือว่าจะไปกดตรง File ก็ได้นะครับผมตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมใช้คำว่า add game ก็ได้นะครับผมทั้งสองแบบ แต่ถ้าง่ายสุดก็คือ Open File ตรงนี้เลยนะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมไปที่เกมที่เพื่อนๆ จะลงนะฮะผมแต่ย้ำอีกครั้งนึงนะผมเกมที่เพื่อนๆจะลงนะฮะผมจะต้องทำการ แตกไฟล์ตามเนื้อหาข้อมูลข้างต้นก่อนนะฮะผมก็ไปดูที่คลิปของพี่หมีก็แล้วกันนะครับผมคลิปแรกนะครับผมแบบนี้เป็นต้นอ่ะสมมุติว่าพี่หมีจะเอาเกมสักเกมหนึ่งลงมานะครับผมเดี๋ยวพี่หมีจะยกตัวอย่างเป็นเกม เดี๋ยวดูก่อนนะ มีเกมไหนบ้างที่พี่หมีเอาลงไปแล้วนะอ่ะนี่ Resident Evil นะครับผมอันนี้แตกไฟล์อันนี้พี่หมีแตกไฟล์ไปแล้วนะครับผมสมมุติเราแตกไฟล์ปุ๊บนะครับผมก็จะได้หน้าแบบนี้มาใช่ป่ะเราก็กด select ไปนะครับผมปุ๊บอ่ะมันจะเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับผมตรงนี้ถ้าเราสังเกตดูนะครับผมบริเวณของ Resident Evil อันใหม่ของพี่หมีนะครับผมมันจะไม่มีตัวขีดตัวขีดแบบสามอันนี้นะครับผมนั่นก็คือมันยังไม่ได้ปรับนั่นเองนะครับผมให้เพื่อนๆคลิกขวานะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมไปอันที่อยู่ตรงนี้นะครับผมตรงนี้มันจะยังไม่มีคำว่า reboot from อ่า boost from configuration นะครับผมเพราะว่าเรายังไม่ได้ตั้งค่ามัน ให้มาตั้งค่าตรงนี้ก่อนนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมกลับไปที่ จี พี ยู นะครับผมและเช็คเพื่อความชัวร์นะครับผมว่าระบบมันใช้ตัวไหน ถ้ามันใช้เป็น OpenGL นะครับผมตั้งค่า setting เป็นแบบเดียวกันหมดนะครับผมแบบนี้แบบนี้นะครับผมแล้วก็ไล่ไปดูที่ตัวของ emulator ด้านหลังนะครับผมว่ามันมีโชว์ shader ไหม ถ้าไม่มีนะครับผมก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับผมแต่ถ้ามันไปเป็นตัวของ อันนี้อยู่นะครับผมไปเป็นแบบนี้อยู่ปุ๊บนะ ให้เปลี่ยนทันทีนะครับผมเพราะว่ามันเปลี่ยนตรงนี้ไม่ได้นะครับผมมันมีการ์ดจออยู่นะครับผมเปลี่ยนจาก Vulkan เป็น OpenGL นะครับผมให้เพื่อนๆสังเกตว่าเกมที่เพื่อนๆคลิกไว้เนี่ยตรงหน้าของหน้าต่างที่เราเปิดมามันจะมีชื่อเกมอยู่ Resident Evil Revelation อ่าแบบนี้เป็นต้นนะครับผมเสร็จแล้วกด Apply หนึ่งครั้งนะครับผมตัวเนี้ยเห็นปะตัวของหน้าจอ ตัวเกมอะตัวล็อกตัวเกมมันจะขึ้นแบบนี้เห็นปะอ่าแล้วเราก็กด save นะครับผม custom configuration นะครับผมก็จะเป็นแบบเดียวกัน เสร็จแล้วก็ทำการลองเปิดเกมดูนะครับผมตรงนี้ถ้าไม่มั่นใจว่าตรงนี้กดได้ไม่ได้นะครับผมพี่หมีก็แนะนำว่าให้เรากดตรงนี้นะครับผมและคลิกขวาแล้วก็ reboot with custom นะครับผมตรงนี้นะครับผม boosting auto โอเคแล้วก็กดไปนะครับผมปึ๊บรอแป๊บหนึ่งนะครับผมให้มัน boost ก่อนนะครับผมด้วยความที่เกมนะฮะผมมันเปลี่ยนจากการใช้ตัวของระบบที่ไม่ได้ขับด้วยหน้าจอ เพราะฉะนั้นนะครับผมในช่วงติดตั้งครั้งแรกนะฮะผมจะกินเวลานานกว่าการใช้ตัวของการ์ดจอนะครับผมให้เพื่อนๆสังเกตด้านบนนี้นะครับผมมันจะมี เอฟ พี เอส อยู่ใช่ปะในส่วนส่วนนี้นะครับผมซึ่งเกมแต่ละเกมนั้นจะมีกำลังขับที่ไม่เท่ากัน บางเกมก็ขับด้วย frame rate ถึงเท่าไหร่ หกสิบ เฟรมนะครับผมตามที่เราตั้งค่าไว้แต่บางเกมก็ไม่ถึงนะครับผมแต่เราติ๊กเอาไว้ว่าสูงสุดอยู่ที่ หกสิบ เฟรมนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหากับระบบในการเล่นมากนะครับผมอ่ารอบิวนิดนึงนะครับผม building นะครับผมอันนี้เป็นครั้งแรกที่เอาเกมมาเล่นนะเอามาใส่นะครับผมอันนี้นะเนี่ยมาใส่เลยนะใส่ให้ดูนะครับผมเสร็จแล้วรอโหลด Topping นะฮะผมในส่วนนี้นะฮะผมก็ช้าเร็วมันก็จะขึ้นอยู่กับระบบของมันแหละนะครับผมอาจจะใช้เวลาหน่อยนะโอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวขออนุญาตปรับเสียงเกมก่อนเสียงเกมน่าจะดังอยู่นะครับผมโอเคเสียงเกมอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับผมตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผมอันนี้พี่หมีจะเปิดตรงนี้ไปให้ดูก่อนนะอ่าถ้าเรากด double click นะครับผมก็จะสามารถเข้าหน้า full screen หรือไม่เพื่อนก็จะเปิดจะมากดตรงนี้ก็ได้อ่ะนี่นะครับผม Resident Evil Revolution นะครับผมเข้ามาได้ตามปกตินะครับผมกดแล้ว
Resident Evil Revelation.
Revolutions เออนะครับผมวันนี้ก็ถามนะครับผมว่าเราจะสามารถที่จะ Signal นะครับผม Sign in Sign in ก็หมายถึงว่าเชื่อมต่อกับตัวของอินเทอร์เน็ตไหมนะครับผมซึ่งในส่วนส่วนนี้นะครับผมเราก็มาดูในเรื่องของ Configuration ก็ได้นะครับผมส่วนนี้ก็กลับไปที่เดิมนะครับผมตรงบริเวณของ Net Network ใช่ปะ Network มันจะมี Connect กับ Disconnect นะครับผม Connect เนี่ยก็คือการเปิดอินเทอร์เน็ตซึ่งพี่หมีไม่เคยเปิดมาก่อนไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะผมอันนี้เดี๋ยวไว้ดูกันในหัวข้ออื่นกันแล้วกันนะหัวข้อนี้มาเรื่องของว่าเกิดบั๊กของระบบ RPCS สาม นะครับผมในส่วนส่วนนี้อ่ะเราเข้ามาดูกันต่อนะครับผมอันนี้ก็คือได้นะครับผมอันนี้ก็เขาบอกว่าไม่ sync เราก็ไม่ต้อง sync นะครับผมเพราะว่าเราไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับผมเราตัดอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตออกไปนะครับผมอันนี้ no save นะครับผมแล้วก็อ่า save ไหมเรา save ไปนะครับผมแบบนี้เป็นต้นอัตรา frame rate ของ Resident Evil Revolution นะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เฟรมนะครับผม เอฟ พี เอส สามสิบจุดศูนย์ศูนย์สอง อยู่ประมาณนี้นะครับผมหรือ rate ตกลงมาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ที่จะเห็นไว้นะครับผมอ่า checking to download contents please อ่าโอเคเข้าเกมมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าอันนี้นะแต่พี่บีจะยังไม่กดเข้าไปนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้าเกมไปเลยเนาะประมาณนี้ ทีนี้ ถ้าเกิดว่า ตอนลง เกมครั้งแรกนะฮะผมแล้วเข้าไม่ได้หรือเปิดไม่ได้เลยนะฮะผมก็คือเอาเกมมาลงตรงนี้ไม่ได้นะฮะผมให้เพื่อนๆนะฮะผมทำการ เดี๋ยวกดค้าง แบบหนึ่ง สมมติว่าถ้าเพื่อนๆนะครับผมไม่สามารถที่จะเอาเกมมาลงตรงนี้ได้นะฮะผมในส่วนส่วนนี้นะฮะผมก็ให้เรากดครั้งแรกเหมือนเดิมนะฮะผมกดเกมปุ๊บสมมุติเรากดเลือกเกมปุ๊บนะแล้วมันเกิดไฟล์สีแดงเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมาก่อนนะฮะผมให้เพื่อนๆนะฮะผมกดไปที่ปุ่มไฟล์ที่อยู่ด้านบนสุดนะฮะผมเสร็จแล้วนะฮะผมให้เราหาคำว่า ตัวของ firmware นะครับผมหรือ install firmware ก็ได้นะฮะผมหา install firmware นะฮะผมตัวนี้นะดูอีกครั้งนะครับผม ไฟล์นะครับผมไปที่ตัวของ install firmware นะครับผมในส่วนส่วนนี้นะครับผมทุกครั้งที่เพื่อนๆจะเอาเกมอะไรมาลงก็แล้วแต่ย้ำนะว่าเกมอะไรก็แล้วแต่นะครับผมสมมุติพี่หมีจะเอาเกม Silent Hill ตัวนี้มาลงอายุตัวอย่างนะพี่หมียังไม่เคยลงมาเลยอันนี้เพิ่งแตกไฟล์มาเลยสมมุตินะแล้วมันลงไม่ได้ก็คือเราเลือกเราเลือก Open เปิดปุ๊บ นะเราเปิดปุ๊บเราหาเกมของ Silent Hill กดปุ๊บมันเด้งหน้าปุ๊บเลยเด้งหน้าแดงขึ้นปุ๊บเลยนะตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับผมมันอาจจะปิดระบบลงไปให้เปิดมาใหม่ปุ๊บนะครับผมและให้ไปที่ไฟล์นะครับผม install firmware จำไว้นะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมไปที่ไฟล์ของเกม Silent Hill หรือเกมที่คุณจะเอาไป add ลงอ่ะนะครับผมไปที่คำว่าอัปเดตนะครับผมคลิกดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับผมมันจะมีไฟล์อัปเดตนะครับผมซึ่งวิธีการแตกไฟล์บอกไว้แล้วเนาะในข้างต้นนะครับผมให้ทำการอัปเดตตัวนี้ก่อนนะครับผมเพื่อให้ตัวของระบบ RPCS สาม นะครับผมรองรับตัวของเกมที่เข้ามานะครับผมจากนั้นพอมันดาวน์โหลด supply เรียบร้อยใช่ปะคุณก็ไปเปิดเกมเข้าได้ตามปกติแบบนี้เป็นต้นนะครับผมในนี้ก็จะเป็นส่วน ขั้นต้นนะครับผม มาต่อกันในหัวข้อต่อไปนะฮะผมสำหรับเพื่อนๆนะฮะผมที่ใช้ในการแปลงแล้วนะฮะผมก็คือการแก้ปัญหา เบื้องต้นนะฮะผมนะซึ่งก็คือการเปลี่ยนจากการใช้การ์ดจอไปเป็นใช้ จี แอล นะฮะผมสมมุติว่าถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่ามันยังมันยังไม่ใช่มันยังไม่ได้นะฮะผมให้เพื่อนๆนะฮะผมเข้ามาที่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะผมแล้วมี Manage Game Patch นะครับผม ลงมานะฮะผมตอนแรกเราใช้คำว่า change custom ใช่ป่ะตัว configuration นะครับผมให้เรามาที่คำว่า manage นะครับผม game patch นะครับผมตัว manage game patch คืออะไรนะครับผมซึ่งเกมเนี่ยนะฮะผมที่เขาปล่อยให้เราดาวน์โหลดกันมานะครับผมมันจะมีการอัปเดตเสริมมาจากตัวของระบบ PlayStation นะครับผมก็คือ PlayStation สาม นะครับผมเขามีการอัปเดตเกมมาให้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะครับผมให้เพื่อนๆเข้ามาดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมอย่างตัวของเกมอ่ะให้ดูนะครับผมอันนี้เป็นตัวของเกม Resident Evil ใช่ป่ะ Revolution นะครับผมเมื่อเรากด Manage Patch อ่ะให้ดูอีกครั้งนะครับผมเดี๋ยวจะสงสัยกันนะช้าๆเนาะคลิกขวานะครับผมปกติเล่นเกมนะครับผมเราจะเป็น Boot with Custom ใช่ป่ะอ่า ให้เราลงมาเรื่อยๆนะครับผม Change Custom จะเป็นตัวนี้นะครับผมให้เรากดคลิกขวานะครับผมและลงมาบรรทัดนี้ที่เขียนคำว่า manage นะครับผม manage game patch นะครับผมเมื่อกดเข้ามาที่หน้านี้ปั๊บอันนี้คืออะไรนะครับผมที่บอกไปแล้วก็คือตัวของการอัปเดตซ่าตัวเกมนะครับผมเขามีการอัปเดตมานะครับผมให้เรามากดที่ตัวนี้นะครับผม unlock เอฟ พี เอส อ่าการ unlock เอฟ พี เอส ก็หมายถึงว่าการประมวลผลที่มากกว่าปกติขึ้นไปนะครับผมได้เราสามารถเปิดความแรงของตัวเกมให้ลื่นไหลมากขึ้นได้นั่นเองนะครับผมสมมุติว่าเราเปิดไปปุ๊บใช่ป่ะแล้วก็กด apply และอย่าลืมกด apply ปั๊บนะครับผมอย่าลืมไปกดคำว่า save นะครับผมเพื่อให้ตัวหน้าจอนี้มันปิดไปเพื่อที่เกมตัวนี้นะครับผมจะได้รันระบบได้ต่อนะครับผมแต่ทุกครั้งนะครับผมที่เรามาตั้งค่าตรงนี้ไปแล้วนะครับผมเราสามารถรันได้เลยนะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนมาปรับค่าใหม่นะครับผมมันอาจจะต้องประมวลผลใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมในส่วนส่วนนี้นะ เอาล่ะทีนี้นะครับผมสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่มีเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับผมเกิดปัญหาอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการลิงก์กับจอยเกมนะครับผมซึ่งพี่หมีจะแบ่งตรงนี้เป็นสองส่วนนะครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเสียงสำหรับพี่หมีมันดังมากเลยโอเคลงมานิดนึงก่อนนะซึ่งในส่วนนี้มันแบ่งเป็นสองส่วนนะครับผมส่วนแรกสุดเลยนะครับผมสาเหตุที่ทำให้ตัวของจอยใช้ไม่ได้นะครับผมย้ำนะใช้ไม่ได้อย่างแรกนะครับผมขั้นตอนที่หนึ่งน่าจะเป็นที่การปรับแต่งนะครับผมให้เพื่อนๆมาที่คำว่า pad นะครับผมที่เป็นรูปของบริเวณตัวนี้นะครับผมนี่ตัวบริเวณของรูปจอยเกมนะครับผมกดคลิกซ้ายเข้าไปนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมมันจะเป็นในส่วนของจอยเกมทั้งหมดนะครับผมให้เพื่อนๆเช็ครุ่นของเกมไม่ใช่สิเช็ครุ่นของจอยเกมนะครับผมว่าจอยเกมของเพื่อนๆนะครับผมเป็นจอยเกมอะไรนะครับผมอย่างเช่นเพื่อนๆใช้จอยเกมที่เป็นระบบของ PlayStation มันก็จะเป็นปุ่มสี่เหลี่ยม เอ็กซ์ โอ นะครับผมแบบนี้เป็นต้นแต่ถ้าเพื่อนๆใช้เป็น Xbox นะฮะผมมันก็จะเป็นตัวปุ่ม เอ บี แบบนี้เป็นต้นนะครับผมก็อันนี้จะเป็น player หนึ่ง player สอง player สาม นะครับผมก็คือถ้าเราทำการเชื่อมต่อเราสามารถจะเล่นเกมกับเพื่อนๆนะครับผมพร้อมๆกันได้ทั้งจอยที่หนึ่งจอยที่สองนะครับผมก็เสียบแล้วก็นะปรับให้ดีนะครับผมทีนี้พี่บีให้ดูตรงนี้ครับผมมันจะมีคำว่า handle นะครับผมที่อยู่บริเวณซ้ายสุดตรงนี้นะครับผมจะมีคำว่าเห็นปะอ่าเนี่ย X I เห็นปะ X input นะครับผมในส่วนนี้ถ้าเราลงมาดูกดคลิกลงมาดูไล่ดูปุ๊บเพื่อนๆจะเห็นนะครับผมมันจะมีคำว่า no none เนี่ยนะครับผมก็คือไม่ทำอะไรเลยนะครับผมทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมลงมาคีย์บอร์ดนะครับผม Dual Shock เห็นปะมันจะมีตัวของระบบจอยที่รองรับของเราอยู่นะครับผมให้เราหาจอยที่เรารองรับนะครับผมอย่างเช่นของพี่หมีก็คือ Xbox นะครับผมก็คือตัว X input นะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมก็สังเกตป่ะมันจะเป็นตัวตัวแพดตรงหน้าเนี้ยมันจะเหมือนกันแต่ว่าทางขวาเพื่อนๆให้สังเกตทางขวาเห็นป่ะตัวจอยเห็นป่ะมันจะเป็นตัว Y X A B แบบนี้เป็นต้นนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมถ้าเพื่อนๆจะตั้งค่านะครับผมก็ตั้งตัวของจอยให้เข้ากันให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็กดไปนะครับผมมันจะขึ้นเวสห้าวินาทีแล้วเราก็กดปุ่มนะครับผมแพดก็คือบริเวณของปุ่มกดนะครับผม left Left stick นะครับผมก็คือตัวอนาล็อกทางซ้ายแบบนี้เป็นต้นนะครับผมกดให้ครบทุกปุ่มนะ ต้องกดให้ครบทุกปุ่มนะฮะผมและเหมือนถึงจะทำงานนะครับผมจากนั้นพอคุณกดครบปุ๊บ อย่างเช่นกด แอล หนึ่ง ขึ้นเวลาปุ๊บนะ กด อย่างนี้ คลิกก่อนแล้วกดนะฮะผมคลิกซ้ายนะครับผมแล้วกดปุ่มที่จอยของคุณนะครับผมถ้ามันติดนะครับผมมันก็จะ confirm แบบนี้ จากนั้นก็ทำการ save ไปนะครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมกับแบบที่สองนะครับผมที่ พี่หมีคิดว่ามันเป็นไปได้สูงว่าทำไมจอยถึงไม่ควบคุมหรือทำงานนะครับผมจอยบางตัวเนี่ยนะครับผมมันไม่ได้รองรับกับตัวระบบ Emulator ซึ่งมันอาจจะเป็นจอยที่ พี่หมีมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับผมมันจะเป็นจอยที่มีลักษณะเป็นเลขนะครับผมปุ่มอะปุ่มทางขวามันจะเป็นเลขหนึ่ง สี่ สอง สามอะ อ่าไอหนึ่ง สอง สาม สี่อะนั่นแหละ ซึ่งไอ้ปุ่มเนี้ยพี่หมีคิดว่ามันอาจจะเป็นจอยรุ่นเก่านะครับผมมันอาจจะไม่สามารถลิงก์กับตัวของ Emulator ได้นะฮะผมหรืออีกอย่างนึงก็คือการเชื่อมต่อ อันนี้คือสาเหตุที่สองนะที่เราไม่สามารถที่จะกดปุ่มอะไรได้ หรือไม่สามารถตั้งค่าจอยได้นะครับผมยังไงลองไป test ดูกันแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการแก้ไขเบื้องต้นให้เรากลับมาเล่น RPCS สาม หรือ Emulator PlayStation สาม ได้ก่อนชั่วคราวนะฮะผมซึ่งในตรงนี้เป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะฮะผมเพราะว่าเราแค่เปลี่ยนจากรูปแบบการใช้ตัวของการ์ดจอมาเป็นตัว OpenGL นะฮะผมและตอนนี้ก็กำลังหาวิธีการในการแก้ไขเพื่อให้กลับไปใช้ตัวของการ์ดจอได้เหมือนเดิมนะครับผมทั้งนี้นะครับผมก็ต้องขออภัยเหล่าผมเพื่อนน้องหมีด้วยนะครับผมสำหรับข้อมูลบางอย่างที่อาจจะมีข้อผิดพลาด หรือบางท่านที่ยังทำไม่ได้ เพราะว่าเกิดระบบรวนหรือพูดง่ายๆก็คือตัวของ Emulator นะครับผมที่ดาวน์โหลดไป มันอาจจะไม่รองรับกับตัวการ์ดจอของเพื่อนๆนั่นเองนะครับผมก็ลองทำตามวิธีนี้ดูนะครับผมหากมีข้อมูลประการใดและมีคำพูดใดที่ไม่เหมาะสมขออภัยเหล่าผมเพื่อนและน้องหมีไปอย่างสูงนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่หมีขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่กับ การอัปเดตแล้วกันเนาะการอัปเดต RPCS สาม ในคราวหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม